บัดนี้ครั้งที่ ยี่สิบ ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ข้าพเจ้าวิชดา ปรบุญขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่องค์พระคะคำปฏิเถระเจ้า องค์สมหลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอามาอนุโมทนาในการสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานิอานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปด้วยเถิด บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลสูอัชฌะขัตเทวตาจตุเทวตา สัทธมังมุนิราชาสุนันตุสัคคโมคลังสเกกาเมจรุเปสิกตวิจันตวิเขวิมาเนทีปีละเขจาคาเมตะลุวะนะเคหะเนเคหะวัตถุมิหิตเขเตกุมาจายันตุเทวาชะละทะละวิสะเมยัคคะขันธะพระนาคาติรันตาสันติกิยังมุนิวัตานังสาธโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโลอยัมพทันตาธัมมสวนากาโลอยัมพทันตาธัมมสวนากาโลอยัมพทันตา บทสวดนมกาสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถานะมหาการุณิโกนาโถอัตถายะสัพพปารินังโปเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพมิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถอิตายะสัพพปารินังโปเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพมิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะมาโหนตุสัพพุปัตตวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปารินังโปเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพมิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะมาโหนตุสัพพุปัตตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุ วิวาหาติกติละวัตถุสมิง มหาวเน มหัตตาภิกขุรันเทนะรันทิงปัญจมัตเทภิกขุภิกขุสัทเทสัพเหวะหัต ทัตอรหันเตหิทัสสหิโลกธาตุเทวตาเยกุเยนะสันติจาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนังสุทาวาสกาธิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหะระติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุรันเทรันทิงปัจจมัตถิภิกขุสเตสัมเหวะรหัตหิทัสสโลกธาตุหิเทวตาเยกุเยนะสันติปติตาโหนติพัฒนทัตนายะภิกขุสังฆัญญายัมนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยะอุปสังมิตวาปโตสันติเกปัญเจคาถาภาเสยามติอตโข ตาเทวตาเสยยาถปินามะภลวาปุริโสสัมมิตังวาปา พาหังปัสสะเสยยะปัสสะทิตังวาพาหัง สัมมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภวันโตปุระโตปตุอหังสุอัตโขตาเทวตาพันโตอภิตัตวาเอกมันตังอาคังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพันโตสันติเกมังคาถาอาภาสีมหาสมโยปวนาถึงเทวากายาขมาคตาอาคตังอิมังธรรมสมยังทักเตตาเยวะอปราติสักขับเตอัตโขอปราเทวตาพันโตสันติมังคาถาอาภาสีตาลภิกขโวสมังคังสุจิตตังอัตโนอุชุกมัง กัมมะกังสุสาราทีวะ เนตาหิคะเหตวายิตยานิรักขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาพนโตสันติเกมังคาถาภาสิเจตวาขีลังเจตวาปะขีลังอิตาขีลังโอหาจมาเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคติอโทอปราเทวตาพนโตสันติเกมังคาถาภาสิเยเกจิปิ เย พุทธังสนังคตานะเสคณมิสันติอปยามุงปหายมนุสังเทหังปเทวากายปริปูเรสันติติอโทภควาภิกขุมันเตสิเยกุเยนะภิกขเวทัสเสตุ โลกธาตุเทวตาสันติปติตาโหนติพัฒนาทัตนายะภิกขุสังฆายาเยปิเตภิกขเวอหิสุมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตรามายเยวะเทวตาสันติปิติตาอเหสุเสยยาธาติไมหังเอตราหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีวตานังเอตรามายเยวะเทวตาสันติปติภวิสันติเสยยาธาปิไมหังเอตราหิจิอาจิคิสามิภิกขเวเทวากายังนานามามิกิตาเยสมันภิกขเวไทยกนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวากนังนานามิมิตังสุนาถาสาตุกันนะปัสสิโรดาสาภิสามิติเอวัน พันเตติโขเตภิกขุพันโตปัญจโสเอทะภควาเอทัทโวจะสีโลกมนุกัสสามิยะถะกุมมากตาสิตาเยสิตาสิริขพลังปหิตตาสมาหิตาภูสุสิหารวาสินาโอมหังสาสุพิโนโอทาตมนาสาสุทาวิปัสสนามนาวิราพิโยปัญจสเตตตวาวเนกปจตวะตเรตมน อามันตยีสถาสาวเกสารเนระเตเทวากายกันตาเตวิชานาทภิกโย เตจะอาคปมงกุสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปรุยามังอัน อาหุงยานังอมนุสสานามาสตังอเปเกสตามาสกุสหัสสังอาถารันตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทีสาดับ สัพพาบุตดาอาสุงตัจจะสัพพยาอวิยายาวขิตนาจตุมาตโตอมตยีสัทธาสาวก สารเนระเตเทวกายมันตาเตวิชานาทภิกโวเยโวหังกิตยีสามิคีราหิอนุปุระโสสัตตาสะ หัสสาจะวายะขากุมมากปิตทวายอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยัสสตินโมธรรมนังอวิกามุภิกุนังสมันติวนังชาสาหัสสาเคมวตายะขานานับโตโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยัสสติโมโมทนังอภิกานุวิขุนังสมันติวนัง สาตาคีราติสหัสสายะขานานับโตโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยัสสติโมธรรมนังอภิกานุวิขุนังสมันติวนังอิเจเตโสสะละสัสหัสสายะขานานับโตโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยัสสติโมธรรมนังอภิกามุภิกุนังสมันติวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานับโตโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยัสสติโมธรรมนังอภิกามุภิกุนังสมันติวนังกุมิโรราชาคีโตเวปุตะนิเวสยิงพิญโยนังสตาสะหัสสังยะขานาปยีรูปัสสิคุมฮิโรราชคีโตโสปะคะสมันติวนังปุริมันจทีสังราชาทะระโถปัสสาสติคัพพนังอติปติมหาราชายสติโสปุตตติตัสสะโรอิทนามนามหาภลัยที่มันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังอวิกามุภิกุนังสมันติวนังทักขินันจทีสังราชาวิรูโถตัปปสาสติกุมภานังอติปติมหาราชายสติโสปุตตติตัสสะพโรอิทนามนามหาภลัยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังอวิกามุภิกุนังสมันติวนังปัญชิจมาทีสังราชาวิรูปโขปัสสาสติคานังอติปติมหาราชายสติโสปุตตติตัสสะภควโวอิทนามนามหาภลัยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังอวิกามุภิกุนังสมันติวนังอุตตรันทีสังราชากุวิโรตปสาสติยขานัง อติปติมหาราชายสัตติโสปุตตติตัสสะภควโวอิทนามนามหาภลัยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังอวิกามุภิกุนังสมันติวนังปุรมาทีสังทารโถทักษิณาวิรูทโกปัจเจนาวิรูปโขกุเรอุตรังทีสังเจโตเตมหาราชาสมันตาจตุโรทีสารัตทัทธละมนาอังคังสุวาเนกปิทัตวเตเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสถามายากุเกนตุเวเกนตุวิทูจวิตูโตจะสหจันทะโนกามเสโถจากกินนุนิมัทุนิมัทุจะปโนปนาโทโอมโอปามัตโยจาเทวสุโตจะมาตลิงจิตตเสโนคัพโพนโรจระ อาคูปัญจสีเขยเจวัตติมพรุสียวัชระเอเตจันเขจราชาโนคัพพาสหาราชุพิโมธรรมนังอภิกาโมภิกุนางสมันติงวานางอาถาคูนาลสานาคาเวสาลาสหตภกากามาลสตละอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทาตรถาจะอาคูนาคายสัตติโนเอรวโนมหานาโค โสปะเกสมันติงวานางเยราคาราเชสหสหารติทิปาทิทาปักติวิสุทธจักขูเวสายสาเตนะ วานามัชฌปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนะมังพยายันตทานาคาราชานามัสสิสุวรรณโตเขวามากสิพุทโธสันหาหิวาจาหิปวหายันตานาคาสุปนามรณะมากังสุพุทธังชิตังวัชเถนะอสุทังอสุราสิตาภาตโลวาตัสสเสเตอิทิมันโตยัสสติโนโมกาลกัญชาพิสมาอสุราธานเวคราสาเวปจิตติสุจิติจปนาลาโทนมุจิสหัสตันจะปุริตนางสเพเวโรจมนากาสนิตราภาลิงเสนางราหูพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขูนางสมันติงวะนาง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตขาคามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสยะสะสาสหะเมตตากรุณกายิกาอาคูเทวายสัตทิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสเพนานัตโตหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตทิโมธรรมนางอวิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางเวทูจะเทว เทวาสหารีจะอาสมาจะทูเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมปุรปุรคิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยามาปูปุรคิตานะขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหากาวะสูนางวาสโวเสโถสัก โกปาคาปุริทโกทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัตโตหิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตตินโมธรรมนังอภิกามุงภิกขุนางสมันติงวานางอาถาคูสหาภูเท วาชลามาคิสิขาวิเววะอธิกจาโรชาจะอุมาผูภาสิภาสิโนวารุณาถาธรรมาจะอัจจุตาจะอเนจกาสุเลยยะรุจิคาอาคูอาคูวาสเนชิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตโตหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมานังอภิกามุภิกุนางสมันติงวานางสามา นามหาสมนามนุสสามนุสุตตมาคีกปทุติอาคูอาคูมโนปทุติอาถาคูหาริโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัตติโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตโตหิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังอภิกามุภิกุมังสมันติงวานางสุกาลุมหาลุนาเวอาคูเวคะนาสาสหาตาโอทาตับเคยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสมะตาหารัคัชามิสกาจยสัตติโนทนยังอาคาปชุโนโยทีสาภวิวัสติทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัปโยชิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนาวิกามุภิกุนังสมันติงวานังเขมิกาตุตายามากันทกาจยสัตติโนทัพคัมพิปกาลา มาเสโถโชตินาอาสวานิมารติอาคูอาถาคูปารณิมิตาทัสเสเตทัสสากายาสเพนานัปโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตติโมโมธรรมานังอภิกามุภิกุนังสมันติวังทัสเสเตเทวานิกายาสเพนานัปโตโยนามันวะเยนะอาคันจุเยจันเพชาทิสาตหะปวุฒชาติมาขีรังโอคตินะ มะนาสาวังทะเขโมคตลังนาถังจันถังวาสิตังสิตังสุภมาปะโตจะบุโตหิมโตสหสันนางกุมารโลติโสจะโสปาคาสมันติงวนังสหสหมโลกานังมหาพามาทิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมกายโยยสัตติโสทัสเสทอิสราอาคูปันเจกัสวัตติโนเตสัจจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเจจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวอภามะเกมาลเสนาภิกามิกั ปัสสะกันหัสสะมัทธิยังเอถกันหะ ถะพันธะถะราเคนะพันธมัตตุมัตถุโวสมันตาปริวาเลถามาโมมุจิงหโกจิงนางอิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิงปารินาตาลมหัจจะสลังกตวาเพระวังยถาปวุสโกเมโถชนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวันติสังกูโทอาสยังวเสตัจจะอภัมสัพพังวิยายาวกิตวาจตุมาตะโตอมันตยีสัทธาเสาเคสารเนระเตมาละเสนากันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอกัปปมุสุตวาพุทธศาสนังวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลหัมปิอิทยุสัพเพวิจิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโพทันติถาปูเตหิสาวเกเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยะปะละกรนะโมเมพุทธเตสัจจะ รัตนะตยธรรมิกาเตชะ ประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุทะสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรัชกาสมุทามุตุงคันคังคาจะพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเตชัยชัยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยชัยคะคนละตนละนิสัยนิสัยใสเสนะเมรุราชาพลนรชีชัยชัยคัมภีระโสภีนาเคทะนะ นาคีปีศาจจะภูตากาลีชัยชัยทุนนิมิตาโลคีชัยชัยสิงคีสุธาธานะคุขะชาชัยชัยวรุณะคุขะสาตาชัยชัย จำปาทินาคะกูละขัตโถชัยชัยคันคะคนนะตุลงสุ กะละภุชงสหะ พยัญคะทีปาชยชัยวะชยวรุณะคุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุทินรดีชัยชยสุขาสุขาชีวีชัยชยธรณีทธาตาเลสทาสุชัยยาชัยชยธรณีสาตินสาธาชัยชยมังคลาดัญญาพระพระคเคชัยชยวรุณะ ยักเขชัยชยลักขเส สุรชุชะเตชา ชยชยพัมมะเนคะ ทะคนาชยชยราชาธิราชสาชัยชยชยปัทวีสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุสุโลหะโลหะลินเทวาชยชยพัมมสุรักโขชยชยนาโควิรุฑโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจาเว นะเตยโยจากกูเวโรวะลุโนปิจะอัตถิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทะตะรัตถโก อัฏฐาลสมหาเทวาสิทธิตา ปะสะอาทโยอิ ติโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเตเชนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปลาละโย อุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยะตาทาพัมมะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปลาละโยอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยะตาทาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลสะจาปาปิมโตปาลาละโยอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสิริมโตอายังมาลสะจาปาปิมโตปาลาละโยอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปาลาทโยอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยะตถานาคะคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปาลาชโยอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยะตถาสัพพัมมะคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลปราสิปลังเคสิเสปฏิวิโคะเลอภิเสเกทัพพพุทธานังอาคปโตปโมติตุตุนังกตังสุมังคลังสุภาพานสุหิตังสุขโมสุโมโตสุทิพามจาริสุปทักษิณังกายกรรมังวาจากรรมังปทักษิณังปทักษิณังมโนกรรมังปฏิติเตปทักษิณาปทักษิณานิกตวานรวันตเถปทักษิเนเตอัฏฐาลันธามุขิตาวิรุธหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหโหนถสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาตถาโหนตุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัตตนาเต สังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตกาเลปวัสสันตุวัสสังวสาวาลาหากาโลคาจุปันทวาเตสังนิวาเลนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามะสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเน อาณากะบินทิปกัสสะอากาเมตัสสะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขเวติ พระทันเตติเตภิกขุภวันโต ปัญจันโสสิงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมัตทิตตาธรรมานิยามตาสเพสังคลานิจาติตังขนาคตาอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวามิสเมตวาอจิคติเสเทสีปัญญายเปเตตะพิติ วิวะ วิวะละติวิชะ วิภาชติอุตนีกโรติสเพสังขารานิจาติอุปทาวาภิกขเวสักขาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุขาติตังคาคาถาคตาภิสัมพุชติอภิสเมตติอภิพุชตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปันตะเปติวิวาลติวิภาชติอุตานีกโรติสเพสังขาราทุขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตาอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมกตาธรรมานิยามตาสเพธรรมานัตตาติตังคาขาคาโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันตะเปติวิวะละติวิภาชติอุตนีกโรติสเพธรรมานัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมโนเตภิกขุวันโตปัน ภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภันเทกรัตตคาถาตีตานาวาคะเมยะนัปปะกิกังเขคณาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งล่วงไปแล้วด้วยอาลัยไม่ควร พึงพะวงถึงสิ่งยังไม่มายะถาติมบหินันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังวิรังอสังกุปันตังวิทะธามะ มนุคลูคะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเยวะกิจจมาตัปปังโกอัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะโนหิสังคลันเตนะมหาเสเนมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารีมาตาปิงอโหรัตตมตันจิตังตังเวพัทเทกะละโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบกะย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังฆะ สังเวคะปัจจเวคขณะ สัพเพสังขารานิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและนามธรรมรูปธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นขันขานและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าเป็นของเราว่าเป็นตัวว่าเป็นตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนวสังมยาปริตตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสาธนังเมวิชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่สังเวช อยังกายโย อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน คันธปัจจากวิญญาณ จุนโท เขาจะทิ้งเสีย แล้ว อธิเสสติจะนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีกวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทาวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชติ นินุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปัสมาสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะเรนติจา สัตว์ทั้งหลายทั้งทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจามะรินตะเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตาเทวะหังปริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นาทิเมอัฏฐสังขโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มี แก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุศลังธรรม กัมมังสัพเพหิพะเตหิกตังบุญญาโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ ปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอริยปัญญายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ นักขันนักขันติสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามะตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติยายะอิติภควา ปัตติทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารมณีทุเปคะเลโพธิคะเลตยิงตยิงตาธรรมเนนภวันตุปุทิตาโสทิงกโลตหวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจะพิกเวสารามิกาทานะปเตอุสกาคามาจะเตสานิคมาจะอิสราสัปปนภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาพุทธาเยปิจานสัทธังภวังสัพเพชตาทโวปปติกานิยานิกังธรรมวรังปกิจเตสเพทุกขสุกลนตุสังขยังทัตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัทราจะบุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะอิตายะจะอัมเหระคตุสัพพโมสัพเพปิธรรมจวุทิงสาปปุเนยธรรมเมอริยปเวทิเตปัสนาโหตุสัพเพปิปานิโนสุสาสเนสัมมาทารุปเวจันโตกาเลเทโวปวัสตุวุทิงภาวาจายสัตตานังสัมมิติเนตุเมตานิงมาตาปิตาจะอรัชนิจานะคตุปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชโนปชาระคตุสัพพทา เทวตาอุ ยะโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนีทุกขาพยาปัตตาจนีพยาโสกปัตตาจนีโสกาโหตุสัพเพปริโนเอตาจะมาจะอเมหิสัมปตังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติยาทานังททันตุสัตตายาสีรังรักขตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคันจตเทวตา สุมัง คาราอาคาถาโหนตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนาโสธิโหนตุนิรันตรังโหนตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนาโสธิโหนตุนิรันตรังโหนตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะ สังฆานุภาเวนาโสธิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปราปัตตาปเจกันยังพลังอาหันตานันเชเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปเจยังพลังอาหันตานันเชเชนะรักขัน รักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปเจกยังพลังอาหันตาเชเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปเจกันยังพลังอาหันตานันเชเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปเจกยังพลังอาหันตานันเชเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปเจกยังพลังอาหันตานันเชเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตา ปัจเจกนันจะยังพลังอาหารตานันเจเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจยังพลังอาหารตานันเชเชนะรักขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจยังพลังอาหารตานันเชเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่ามีแก่ข้าพเจ้าขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนของขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในการบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อเวอเรสต์ได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ ฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ